สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ งาน flash sale ทุกตะกร้าเลยจ้า งาน flash sale ทุกตะกร้าเลย เหลือราคาหลักสิบทุกตะกร้าเลยนะคะ ใครเข้ามาเห็นไลฟ์สดนี้ก่อนนะคะ มีสิทธิ์เลือกสีได้ก่อนเลย ใครเร็วใครกดเร็วคนนั้นได้เลยนะคะ ใครกดช้าใครมาช้ากดไม่ทันราคานี้แม่ค้าต้องขออภัยด้วยนะคะ เลือกสีก่อนได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเลือกดูสีในตะกร้าได้เลย 79 บาทจริงๆค่ะ ชุดละแค่ 79 บาท งานผ้าอัดยับ ผ้าเปลือกไม้หรือผ้าทอฟฟี่ที่ทุกคนรู้จักนะคะ งานตัวนี้ผ้านิ่มมากไม่ต้องรีดเลยนะคะ ใครอกไม่เกิน 46 สะโพกไม่เกิน 46 กดไปใส่ได้เลยตัวละแค่ 79 บาทนะคะ ตัวนี้ flash sale นะคะ น้องมีจำนวนจำกัดนะคะ ตัวนี้เหลือสีให้เลือกไม่เยอะแล้ว แต่ก็ยังพอมีให้เลือกอยู่สำหรับคนที่เข้ามาทันไลฟ์สดนี้นะคะ ใครเข้ามาก่อนกดเลือกดูก่อน ใครเร็วใครได้นะคะสำหรับลูกค้าที่กดสั่งซื้อได้ในราคานี้แล้วนะคะ ใครที่ได้เลือกสีที่ถูกใจนะคะ แม่ค้าดีใจด้วยนะคะ ที่กดทันแม่ค้าดีใจด้วยจริง ๆนะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน สั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดติดตามแม่ค้าไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามแม่ค้าไว้ด้วย ชุดสวยๆราคาหลักสิบอย่างนี้นะคะ ได้ไปถูกอกถูกใจแน่นอน เดี๋ยวจะตามหาร้านไม่เจอนะคะ เผื่อจะมีราคา flash sale มาให้ลูกค้าอีกนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เวลาแม่ค้าขึ้นไลฟ์สด ราคา flash sale หลักสิบแบบนี้มันจะได้ไปแจ้งเตือนลูกค้านะคะ